สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ GangEarth V ทู นะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GangEarth V ทู นะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับเกม FC Online นะครับผมก็อันนี้ผมก็เล่นไปหน่อยหนึ่งนะก็จะเป็นกิจกรรม Golden Spin ยี่สิบห้า Hero นะครับผม ก็คือรวมเหล่าฮีโร่นะครับผมนะผู้กอบกู้ฟุตบอลนั่นแหละอันนี้ผมว่าก็เลยเล่นไปแล้วหกรอบนะก็เหลือรอบที่เจ็ดนะ ก็คือเล่นหมุนไปแล้วหกรอบอะยังเขาเรียกว่าหน้ากระดานมุมอะยังไม่ออกสักแอะเลยนะครับผม สักมุมใดมุมหนึ่งนะก็ผมก็เลยถือถือสะ เล่นเลยกันแล้วก็อัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะใครยังไม่เกลือ ก็ขอให้ไม่เกลือแล้วกันนะครับผมใครที่เกลือแล้วก็มาอยู่กับผมแล้วกันนะฝากกดไลค์กดติดตาม GangEarth V ทู ให้ด้วยนะครับผมนะ อันนี้นะผมก็จะเป็นการหมุน Golden Spin นะผมถ้าภาษาอังกฤษมันจะเรียกว่าลิงเคิงนะครับผมเป็นลิงเคิงที่แบบว่ามันจะหมุนโดยรอบๆไปทางขวา ประมาณเก้าสิบองศานะแบบ ที่จุด reflect แอปเลไฮนะครับผมนะ เอาว่ากันไปนะครับผมนะก็นี้เราก็มาจะ มาลุ้นนี่นะครับผมการ์ดใบนี้นะที่ผมเล็งไว้หกถึงแปดกูยังไม่เข็ดใช่ไหม ใช่ผมขอแก้มือจาก แพ็ค Diamond และแพ็คแพลตินัมนะครับผม ที่อืมที่ ฟาดเรียบไปเลยนะ อันนี้ผมก็ขอบวกห้าคืนแล้วกันกูก็ไม่รู้จะได้บวกแปดกับเขาหรือเปล่านะ โอเคผมจะได้หมุนรอบกระดานหรือเปล่านะครับผมกติกาง่ายๆนะผมก็ ของอย่างอื่นผมไม่แนะนำแล้วกันนะผมกดไปแล้ว ก็ผมให้ปิดอันนี้นะสองอันนะคานักเตะยี่สิบห้าบวกหนึ่งนะสิบห้าคนก็คือแม่งมีอยู่สิบสองคนเองมั้งใช่ปะถ้าจำไม่ผิดนะสิบสองคน อันนี้แล้วก็คัดบวก หนึ่งร้อยแปดนะครับผมหนึ่งอันนะ ก็นี่เลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม่ง drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โหดมาก ขอดูสิจะหมดตัวไหมไปครับผมกดเลย รอบสุดท้ายครับผม รอบหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่มีให้ดูนะเพราะผมกดไปแล้วอ้าวผมได้ใบนี้มาควรพอหรือไม่พอครับผม ถ้าควรพอก็พอนะผมแต่ว่าผมมันไม่พอหรอก มาเดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการของกันถ้า มันได้ดี ก็จะหมุนต่อ แต่ถ้าแย่ผมถอยดีกว่าเจ็ดรอบ เจ็ดรอบก็เหลือเฟือแล้วนะครับผมนะแบบเออ รางรางวัลพิเศษอีกด้วยนะครับผมครบเจ็ดรอบก็ได้จะเป็นการ์ดใบนี้ สองถึงห้าไม่ให้ห้ามาเลยวะแม่ง มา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 ดูกันดีกว่า ความดวงซวยอ่ะมันจะอยู่ที่GangEarthVทูหรือเปล่านะ ใครไม่ซวยแต่กลัวซวยนะครับผมเห็นคนอื่นเขาได้ยี่สิบห้าทีองทีวาย พัมพัมพามนะครับผมดูดิ แค่สองถึงแปดอ่ะกูจะได้บวกห้าหรือเปล่านะครับผม แค่เจ็ดถึงแปดกูยังได้เจ็ด แม่งคิดดู และการ์ดใบนี้จะนับภาษาอะไรได้บวกห้าวะ ใช่ปะ กดไปครับ หวานเจี๊ยบ ไหม มีไฟใหญ่ครับผมยี่สิบห้าอังกฤษครับผม อาร์ ดับเบิลยู ครับผมอาร์เซนอลครับผมไปครับผมซาก้าครับผมบวกห้าครับผมเฮ้ย ทำไมทำไมมึงไม่ออก ที่เป็นเจ็ดถึงแปดวะ คือผมว่าโอ้โหถ้าได้ซาก้าบวกแปดก็ รวยอ่ะจริงรวยเละนะครับผมนี่ มันอยู่ที่ใบนี้ครับผมอันนี้คือการพิเศษได้บวกห้านะอีกใบหนึ่งหกถึงแปด หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับผมหน้าตาแบบนี้ ทรงแบบนี้ ยี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู กูว่าใช่ ซี ซี โรนโดคงไม่ออกหรอกจริงป่ะ ผมจะกดคำว่าไปที่เปิดนะเปิดเปิดภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า Open นะแต่ภาษา วัยรุ่นนะผมศัพท์เมกาที่อยู่ตอนเหนือของ แปซิฟิกนะครับผมเขาจะเรียกว่าโบเบงนะโบเบงนะครับผมจะไปกดที่คำว่าโบเบงนะครับผมโบเบงโบเบงไปภาษานี้ก็มันคือการเปิดการ์ดนะครับผมเปิดการ์ดแบบดิจิตอลนะครับผมเปิดเข้าไปครับผมแบบโบเบงโบเบงแบบโบเคนนะครับผมโบเคนเปล่า ไปครับผมพึบพึบไฟใหญ่เปล่า โอ้โหเชี่ย โอ้โห กู เนี่ยแหละครับผมท่านผู้ชม ชะตากรรมของผมแม่งอยู่ที่เลขเจ็ดนะเว้ย มาดูดิ ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดีวะ ถ้าเราไปต่อเราจะจบไม่สวยใช่ปะ ห้าแสนล้านอีกนิดนึง ถ้าตกแล้วสี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้าสี่ร้อยห้าสิบไม่เอาดีกว่า พอ ผมก็จบแค่นี้ครับผมได้กับซาก้าได้ซาก้าบวกห้ามาขายออกหรือเปล่าวะ โอ้โห ซาก้าครับ เนี่ย ไปครับผมปล่อยครับผมก็วันนี้ก็ Golden Spin แบบว่าเจ็ดรอบนะ รอบดูก็คือมีการ์ดใบเดียว นะครับผมใครดูแล้วชอบฝากกดไลค์กดติดตามGangEarthVทูนะครับผมถ้าชอบผมก็ได้มาทำแบบใหม่ๆนะครับผมใครอยากได้รีวิวอันไหนถ้าผมรีวิวได้ผมก็รีวิวนะแต่ถ้ารีวิวไม่ได้คุณก็สามารถสนับสนุนได้นะครับผม นะผมจะแปะลิงก์ donate ไว้ละกันนะครับผมเพื่อความสบายใจ ของผม <laughs> ไอ้ที่ดูแต่ละตัว โอเคครับผม ข้อการ์ดใบนี้ไม่เอาแล้ว พอเปลี่ยนใจไปดีฟ่าครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันทีคลิปหน้าครับ